ผมชื่อจันดารา ผมเกิดเมื่อแม่ผมตาย ฟังดูบ้าดีไหมล่ะ
กู หลวงสนั่นเดชาขอประกาศต่อหน้าฟ้าดินว่ากูจะขอจองเวรจองกรรมแกอย่างสันแลในทุกชาติไป ไอ้จันลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ เปิดมาไม่ต้องตกใจนะครับ เรายังอยู่กับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกา ไม่ใช่รายการแนะนำ Wedding Studio หรือว่าแนะนำการแต่งงานหรืออย่างใดแต่อย่างใดนะครับ
หรือเราสองคนจะแต่งงานกันเพื่อเอาซองมาทำมาหากิน
ก็น่าสนใจอยู่นะครับ <laughs> ว่านั้นท่าทางคงจะได้หลายซองอยู่ คงจะต้องเป็นงานค็อกเทลจะได้เสียเงินน้อยนะฮะ
ในกำไรดิฉันดูเป็นสาวพรหมจรรย์บ้างขึ้นไหมคะใส่แต่งตัวอะไรแบบนี้ดูดิ
อืม ก็ดูเป็นฟาร์มฟาเทลเป็นแบบผู้หญิงที่เอ่อคอยเขาเรียกว่ายั่วยวนชายหนุ่มผู้ไม่รู้ประสีประสาเหมือนคุณบุญเลื่อนในจันดาราเลยครับ
อ่ะเข้าเรื่องพอดีเลยเรื่องจันดาราเหตุที่เราจะคุยกันเรื่องจันดาราวันนี้นะคะเพราะว่ามีหลายประเด็นคุณอาจมีทั้งประเด็นเรื่องเรตติ้ง
อืม <laughs> ครับ อืม อืม ครับ
เพราะว่ามีสวท่านหนึ่งนะคะออกมาโวยวายว่า
อืม สวแปลว่าอะไรฮะ สูงวัย
สูงวัย คุณเดี๋ยวจะให้ฟ้องหมิ่นประมาทนะคะแล้วนี่เป็นการอะไรเขามีเหยียดเพศ
<laughs> ครับ อืม
เหยียดผิวคุณนี่เหยียดวัยนะเนี่ยแก่
อืม อ๋อเออใช่เขามี ageism แล้วฮะเดี๋ยวนี้
แก่แล้วมันผิดตรงไหน ไม่แก่มันก็ให้มันรู้ไปอ่ะ
<laughs> อ๋อไม่แก่ครับไม่แก่
อ่ะก็มีเรื่องสวออกมาโวยวายนะคะหนังโป๊หนังผิดศีลธรรมแล้วก็เลยอาจจะคุยกันเรื่องเรตติ้งนอกเหนือจากเรื่องเรตติ้งก็มีคนถกเถียงกันอีกเรื่องสถานะของเหตุการณ์สองสี่เจ็ดห้าในหนึ่งในหนังจันดารา
<laughs> ครับอืม อืม อืม ครับอืมในในในจันดาราอืม
เพราะฉะนั้นแขกก็เลยมอบหมายการบ้านให้คุณอัด
ใช่ครับ
ไปดูหนังเรื่องจันดารา
อืม ครับ
ส่วนตัวดิฉันดูไหม
ไม่ดู
ไม่ดูไม่เคยออกจากบ้านไปทำอะไรทั้งนั้น
<laughs> ครับ
แต่ว่าได้อ่านหนังสือจันดาราหลายรอบต่างกรรมต่างวาระเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องเนื้อเรื่องของจันดารานะคะเอาความประทับใจของคุณอาจก่อน
ครับ อืม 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 ครับ อืม อืม ผมมาเป็นหนังเออเป็นแฟนหนังของหม่อมน้อยอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าแม้ว่าจะเป็นละครทีวีนะฮะก็จะชอบหนังนะฮะแล้วก็ละครที่หม่อมน้อยทำอยู่ตลอดก็ถือว่าเป็นแฟนคลับตัวยงนะฮะพูดไปก็อาจจะเอียงกระเทเร่สักเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าผมก็
ค่ะ
ชินกับการเสพงานของหม่อมน้อยแล้วก็ชอบความละเมียดละไมแล้วก็ช้าวุ่นวือวุ่นเวอเนี่ยมากแต่ก็คิดว่าถ้าสำหรับคนยุคใหม่อาจจะไม่ทันใจหรือไรไม่ทราบแล้วก็ประเด็นเรื่องความโป๊เปลือยในหนังเนี่ยสำหรับผมก็เห็นว่ามันเด็กสมัยนี้คือไม่ต้องไปกำหนดเรตติ้งก็ได้คงจะไม่มีจริตที่จะชอบดูหนังสไตล์ของหม่อมน้อยที่มันจะดำเนินเรื่องช้าแล้วก็จะมีเรื่องเอ่อมีความซับซ้อนหลาย
อืม ค่ะ
layer ในการที่จะให้คิดหรือให้มีสัญญาสัญลักษณ์อยู่ในหนังเนี่ยฮะหลายอันที่เขาเรียกในภาษาหนังว่า mise en scène เนี่ยที่หลายๆแบบอยู่ครับ
เช่นอะไรบ้างนะ
อืมก็แบบเออหมายถึงว่าสีที่ใช้นะฮะหรือว่าตัวเสื้อผ้าหรือไม่ก็ตัวเอ่อฉากหลังที่จะสื่ออะไรบางอย่างนี่เป็นต้นหรือตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นตัวละครแบบฉบับที่ใครดูหนังหม่อมน้อยบ่อยๆก็จะรู้ว่าจะมีตัวเนี้ยอย่างท้าวท้าวพิจิตรรักษาที่เป็นเอ่อคุณยายคุณคุณน่าจะเป็นคุณย่าหรือคุณยายของเอ่อตัวจันดาราเนี่ยที่เป็นผู้มีอำนาจก็จะเป็นตัวละครผู้หญิงที่มีอำนาจที่จะเป็นตัวประกอบที่จะสร้างอยู่ในหนังของหม่อมน้อยจนเป็นลายเซ็นอยู่เสมอมานะครับ
แล้วสัญลักษณ์ที่คุณอาจคิดว่าน่าสนใจในในหนังเรื่องนี้
อืม
เช่นอะไรบ้าง
ตัวสัญลักษณ์เนี่ยผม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 คิดว่าตัวสัญลักษณ์เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่ที่ผมสนใจมากคือเรื่องประวัติศาสตร์เพศวิถีในหนังเรื่องนี้
อืมค่ะ
เพราะผมดูไปนี่ผมก็สงสัยขึ้นมาว่าน่าเสียดายว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเพศกันเอ่อเปิดเผยแล้วก็ไม่เคยอาจจะไม่มีใครทำเรื่อง
ค่ะ
study เรื่องเพศวิถีเนี่ยจนแบบว่าเอ่อละเอียดยิบขนาดของญี่ปุ่นนะฮะเราก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆผมก็นั่งดูว่าเอ๊ะในสมัยนั้นเนี่ย เขาจูบกันจริงๆหรือเวลามีเพศสัมพันธ์กันในยุคนั้นนะเพราะผมก็คิดว่าอย่างตอนที่ในยุค
เอ๊ะแต่ไม่เก่านะคุณอาจ
อืมแต่ไม่เก่าแต่ก็จริงเดี๋ยวผมก็เกิดตั้งตั้งข้อสงสัยเหมือนกันว่าในยุคจอมพลปเขาถึงมีการรณรงค์ให้จูบภรรยาออกจากบ้านแต่ยุคนั้นเนี่ยจริงๆว่าในโดยวัฒนธรรมดั้งเดิมของไทยเนี่ยมีการจูบไหมนะฮะอย่างของญี่ปุ่นนี่เขาจะบอกไม่ค่อยมีการจูบกันก็แล้วก็นมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นเออเขาเรียกอะไรเป็นสิ่งยั่วยวนทางเพศเท่าไหร่นักนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็คือคุณอาจกำลังตั้งคำถามเรื่องความความสมจริง
อืม อืม
ต่อประวัติศาสตร์
ครับ
ของหนังเรื่องจันดาราแต่ว่ามันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยไปหรือเปล่า
อืม
<laughs> มัน
<laughs> มันก็จะเกิด
เพราะ
คำถามนี้ขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าแก่นแก่นเรื่องของมันเนี่ยเออมันก็ตีความอีกได้หลายอย่างใช่ไหมคะทีนี้สำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักหนังเรื่องจันดาราจะต้องเล่าเรื่องย่อนิดหนึ่งนะคะว่าจันดาราเนี่ยบทประพันธ์ดั้งเดิมเนี่ยเป็นของคุณอุศนาเพลิงธรรม
อืม ครับ อืม อืม ครับอืม อืม เพลิงธรรมใช่ครับ
แล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นนวนิยายอีโรติก
อืม ใช่ครับอีโรติกใช่ฮะ
ในประวัติศาสตร์ของวงการวรรณกรรมไทยนะคะว่ากันว่าเป็นคุณอุศนาเพลิงธรรมเนี่ยมีฉายาในความเป็นนักเขียนเนี่ยบอกว่าตัดไม้ทั้งป่ามาทำไม้จิ้มฟันอันเดียว
อืม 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 อืม
ก็คือ สำหรับแขกถ้าฟังคุณอาจพูดเรื่องวิธีการสร้างหนังของหม่อมน้อยนะคะคุณอุศนากับหม่อมน้อยเนี่ยถูกคู่ถูกคนแล้ว
ครับ เรื่องน้อย คือคนครับ
เพราะว่าจะวิจิตรบรรจงนะคะแล้วก็คำว่าอีโรติกในภาษาไทยเนี่ยเขาก็เรียกว่าวิจิตรกามา
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะแบ่งแยกว่าอันไหนเป็นวรรณกรรมอนาจารอันไหนเป็นวรรณกรรมอีโรติกหรือว่าเป็นศิลปะ
อืม
ในวิธีการแบ่งแบบไทยๆอ่ะคุณอาจเขาก็จะไปมองว่าถ้าบรรยายฉากการร่วมรักร่วมเพศด้วยถ้อยคำภาษาอันไพเราะอันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นอนาจารแล้วคุณอุศนาเพลิงธรรมเนี่ยก็เลยได้ชื่อว่า
ครับ อืม อืม เป็นอนาจาร อืม
แทบจะเรียกว่าเป็นบิดาแห่งการเขียน
อืม
วรรณกรรมอีโรติกของไทยนะคะแล้วก็จันดาราเนี่ยเป็นคือถ้าศึกถ้าถ้าใครพูดเรื่องวรรณกรรมอีโรติกของไทยเนี่ยไม่อ่านเรื่องจันดาราไม่ได้เลยคุณอาจค่ะ
ครับ อืม ผมมีคำนำของเรื่องของจันดาราที่โค้ดมานะฮะว่าขอบอกกล่าวไว้เสียด้วยว่าเออเป็นเรื่องอ่านเล่นหมายถึงเรื่องจันดาราเนี่ยฮะซึ่งไม่ใช่ของสำหรับเด็กและเป็นของแสลงอย่างยิ่งสำหรับบุคคลประเภทมือถือสากปากถือศีล
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าจันดารานี่มีมีตั้งแต่ฉากการร่วมเพศของคนเพศเดียวกันนะคะคือตัวน้องสะคือจันดาราเนี่ยเป็นลูกของ
อืม ครับ อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถูกข่มขืนแล้วตั้งท้องนะคะแม่ชื่อดาราถูกข่มขืนแล้วตั้งท้องแล้วเออพ่อของแม่ของดาราเนี่ยพ่อแม่ของดาราก็เลยไปบังคับให้คุณหลวงไปจ้างคุณหลวง
ใช่ฮะ ชื่อดาราอืมชื่อดารา อืม อืม อืมคือหลวงเนี่ย
มาแต่งงานกับดาราคุณหลวงซึ่งตกต่ำแล้ว
ที่ตกอับ อืม
แล้วมาแต่งงานกับดาราแล้วก็สัญญาว่าจะมอบมรดกบ้านช่องทุกอย่างขอให้มารับเป็นพ่อของลูกในท้องของลูกสาวตัวเองซึ่งท้องจากการข่มขืนนะคะเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นจันซึ่งเป็นมาจากคำว่าจันไรเนี่ยนะ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืมอืม
จันเนี่ยก็เป็นที่ที่เกลียดชัง
แล้วก็ตัวตัวแม่ก็เออใช่เพราะแม่เสียชีวิตในระหว่างคลอดด้วย
นะคะก็ทำให้คุณหลวงเนี่ยรอรอวันที่ดาราจะคลอดไอ้มารหัวขน
อืม อืม
ตัวเนี้ยออกมาแล้วตัวเองก็จะได้ไป มีอะไรกับภรรยาตามกฎหมายเสียทีแต่ปรากฏว่าพอคลอดลูกออกมาก็ตายคุณหลวงก็ผิดหวังมากนะคะเพราะว่าแล้วก็เลยเกลียดเด็กคนนี้พอเกลียดเด็กคนนี้ก็เลี้ยงมาแบบเกลียดชังเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็เติบโตมาด้วยความเกลียดชังในขณะเดียวกันบ้านคุณหลวงก็เป็นบ้านแบบขุนนาง
ครับ อืม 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 ครับอืม อืม ใช่ อืม ครับ อืม
สมัยก่อนซึ่งเต็มไปด้วยการ วิจิตรกามาทุกตารางนิ้วในบ้านคุณหลวงก็จะมีฉาก
อืม บ่าวไพร่ก็จะแบบว่ากวาดมา
ฉากมี นะคะมีอะไรกับตัวเล็กตัวน้อยในบ้านต่อหน้ารูปดาราคือรูปแม่ของจัน
อืม อืม ลูกของแม่ของจัน
แล้วก็จะมีฉากเออบรรดาบ่าวไพร่ทั้งหลายก็จะมีเพศสัมพันธ์
อืม ครับ
กับคนนั้นคนนี้ข้ามเพศกันไปมาแล้วตอนหลังก็มีเรื่องอินเซสด้วยเพราะว่าคุณหลวงไปมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นอีก
อืมใช่ใช่ อืม ครับอืม
แล้วตอนหลังก็มามีเพศสัมพันธ์กับลูกสาวของตัวเอง
อืม อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นความ controversial หรือความความเรียกว่าอะไรความแรงนะคะพูดภาษาวัยรุ่นของวรรณกรรมเรื่องจันดาราในฐานะที่เป็นวรรณกรรม
อืม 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 ครับอืม
แล้วพอเป็นหนังแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ ตั้งแต่ในอันนี้พูดในฐานะผู้สร้างนะครับนะฮะในในฐานะผู้สร้างเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ ตั้งแต่เรา เราเตรียมงานเรื่องนี้แล้วตั้งแต่เขียนบท เพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างเขียนบทเนี่ย คุณเจียง คุณเจียงเองเนี่ย แนะนำให้ ให้เขียนบทจาก คู่มือกฎหมายคือ อันนี้ นะฮะในการเพราะว่าเราเราปฏิเสธ ฉากอีโรติกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตั้งแต่เขียนบทและในการทำเนี่ยเรายึดกฎหมายเป็น เป็นหลัก
มาต่อนะครับเรื่องจันดาราเมื่อเมื่อสักครู่ผมฟังคุณคำผกาพูดประหนึ่งไปดูหนังมาเลยนะครับ
ค่ะ คือดิฉันอ่านวรรณกรรมเรื่องนี้หลายรอบ คุณอ่านเพราะว่าอ่านวิจารณ์ด้วยไง
อืม
อ่านเพื่อเขียนวิจารณ์แล้วก็มันอยู่ในหนังสือกระทู้ดอกทองบทวิจารณ์จันดารา
อืม ครับ อืม อืมแอบโฆษณาหนังสือ
ซึ่งสำหรับดิ แอบโฆษณาหนังสือซึ่งหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ
<laughs> นะครับ
ซึ่งสำหรับแขกเนี่ยแขกรู้สึกว่ามันเป็นฟรอยด์มากคุณอาจ
อืมซิกมันฟรอยมากผมก็คิด
กลไกของการอธิบายแต่มันเป็นฟรอยด์ฟรอยด์แบบตื้นเขินมาก
อืม
คุณอาจเป็นฟรอยด์แบบผิวเผินมากนะคะซึ่งก็คล้ายๆกับที่คุณกำพลจำปาพันธ์วิจารณ์ไว้ใน
ครับอืม อืมจานในหนังหนังของหม่อมน้อยนะฮะ
มติชนนะคะว่าเออถ้ามันเป็นเป็นฟรอยด์ได้ขนาดนี้นะคะ
อืม
ซึ่งถ้าฟรอยด์มาอ่านคงได้แต่หัวเราะขำกากว่าเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นไอ้จันมันต้องเป็นประเภทรักพ่อเกลียดแม่แล้วก็มีคู่ขาเป็นไอเคนไปอันนี้ถึงจะเข้า
อืม อืม แต่มีกลิ่นนะฮะ
ตำรับ
มีกลิ่นมีกลิ่นเขาเรียกเอ่อกลิ่นวรรณกรรมวายยะโอ้ยกลิ่นที่แบบเรื่องชายรักชายนี่เข้ามาระหว่างเอ่อเป็น
มีกลิ่น
homoerotic ระหว่างของเอ่อจันดาราคือตัวมาริโอเมาเลอร์แล้วก็ตัวเคนเนี่ยฮะชัยพลภูพาจูเลียนภูพา
แล้วก็มีความรู้สึกอยาก อยากฆ่าพ่อตลอดเวลานะคะ
อืมใช่
อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องแบบฟรอยฟรอยฟรอย
ฟรอยฟรอยมากนะฮะ
แต่ว่าฉากเนี่ยคุณอาจตั้งคำถามว่า เอ๊ะคนสมัยนั้นเขาจูบกันจริง ๆ หรือ
อืม
อย่าลืมว่าฉากร่วมรักระหว่างจันกับบุญเรื่องในวรรณกรรมเนี่ยไปไกลกว่าการจูบมากนะคุณอาจ
อืม ครับ อืม
เพราะว่ามันคือการออรัล
อืม
คือถ้าออรัลได้เนี่ยมันน่าจะจูบได้นะ
อืม แต่บางทีผม <laughs> อันนี้ผมเห็นแย้งกับคุณคำผกาหน่อยว่าบางทีโดยวิถีว่า oral หรือว่าการจูบปากเนี่ยเราอาจจะใช้มาตรฐานสังคมตะวันตกหรือเปล่าว่ามันจูบปากมันต้องมา first มาก่อนแต่ในสังคมตะวันออกอาจจะไม่ต้องจูบอะไรอย่างเงี้ยฮะมีการร่วมเพศโดยที่ในวิถีอื่นก่อนแล้วก็ค่อยมารับวัฒนธรรมตะวันตกเลยมีการจูบปากผมดูจากของญี่ปุ่น
แต่ว่าถ้าไปดูหนังสือที่พูดถึงวัฒนธรรม popular culture ในกรุงเทพ
อืม อืม
ของใครนะ อยู่ๆก็จำชื่อคนเขียนไม่ได้
ไม่เป็นไรครับเข้าใจอายุฮะ
คือ <laughs> คือหน้าปกอ่ะคุณอาจเป็นแบบนุ่งเสื้อราชปะแตนผ้าม่วงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเป็นไว้ผมทรงดอกกระทุ่ม
อืม อืม
แล้วเป็นภาพถ่ายนะคุณอาจเป็นฉากจูบกันนะ
อืม อืม
เป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกของไทย
อ๋อ อืม
เดี๋ยวถ้ามีเวลาแขกจะเอาชื่อเอาหนังสือเล่มนี้มามาพูดถึง
ครับอืม อืม
อันนั้นก็จูบแล้วซึ่งเป็น
อืม
ปลายปลายรัชกาลที่ห้าต้นรัชกาลที่หกอ่ะคือฟันยังดำอยู่เลยอ่ะคุณอาจก็จูบแล้วนะแต่เนี่ยเหมือนที่คุณอาจบอกเราไม่ค่อยศึกไม่ค่อยมีการศึกษา
อืม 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 ศึกษาใช่
เพราะว่าของจีนญี่ปุ่นอินเดียเนี่ย
ใช่
เขาศึกษากันเลยว่าการจูบปากการ French kiss เนี่ย
ศึกษาเอยใช่ อืม อืม
เข้ามาในสังคมตะวันออกสังคมของเขาเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม รูปโป๊เป็นยังไงในลักษณะรูปโป๊ก็จะแตกต่างกันไป
ทีนี้กลับมาจันดาราเวอร์ชั่นหนังคุณอาจก่อนหน้านี้มีของคุณนนทรีนิมิตบุตรตอนนั้นน่ะมีเรตติ้งหนังหรือยังของคุณนนทรี
อืม ครับ นั่นใช่ ผมไม่แน่ใจแต่รู้สึกก็คงเป็นประเด็นที่พูดกันอยู่เหมือนกันนะฮะ
ว่าแล้ว ที่เป็นประเด็นอีกอันหนึ่งก็คือไม่มีดาราคนไหน
อืม
ตอนเวอร์ชั่นของคุณนนทรีนะไม่มีดาราคนไหนยอมเล่นเป็นบทคุณบุญเรื่อง
อืม อืม
ด้วยความที่กลัวจะเสียภาพพจน์หรืออะไรไม่ทราบคุณอาจ
อืม แต่ เวอร์ชันนี้นะฮะยังอาจจะเป็นเพราะช่วงปฐมบทอยู่นะฮะตัวคุณบุญเรือนนี้โปโปไม่ค่อยเยอะนะฮะตัวแม่วาดหรือตัวอื่นๆที่ตัวสายสร้อยตัวตัวอื่นๆเนี่ยโป๊กว่านะฮะแล้วผมก็เออไม่เข้าใจว่าเออมีอยู่สองประเด็นที่ว่าไม่ที่ที่ที่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องใช้ดาราต่างประเทศนะฮะอย่างตอนที่ของคุณนนทรีนี่มีบทตัวบทบุญเลื่อนก็คือตัวคุณคริสซี่ชุง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่
นะฮะแล้วก็ตัวเวอร์ชันนี้ชื่อคุณนิชิโนะโชที่เป็นดารา
ค่ะ
เอ วี ญี่ปุ่นแต่ก็ไม่ได้เล่นบทคุณบุญเลื่อนนะฮะเล่นเป็นบทเอ่อตัวลูกสาวนะฮะตัวคุณแก้วเนี่ยฮะอืม
คุณแก้วที่เป็นเลสเบี้ยนด้วยเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่เออแต่ในเวอร์ชันนี้ไม่ค่อยเอ่ออธิบายถึงตรงจุดนี้สักเท่าไหร่
แต่แขกมองว่าจะเป็นเรื่องการตลาดก็ได้คุณอาจเพราะหลังๆเรานิยม
อืม
import ดารา เอ วีมาอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยนะเพราะว่าจะเป็นประเด็นแต่ประเด็นที่เป็นประเด็นมากกว่านั้นคุณอาจก็คือว่าสวซัดกระทรวงวัฒนธรรมไม่คุมหนังจันดาราปล่อยฉายอิสระหวั่นกระทบเยาวชนนะคะในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่สิบสมัยสามัญทั่วไป
ใช่ อืม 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 อืม
นางสาวสุมนสุตะวิริยวัฒน์สวเพชรบุรีนะคะได้กล่าวว่าได้รับการร้องเรียนจากเครือข่ายเฝ้าระวังสื่อภาคประชาชน
อืม อืม
ปวดหัวค่ะ <laughs> คือสื่อภาคประชาชนในประเทศอื่นเนี่ยเขาจะปกป้องเสรีภาพของคนดู
ครับ อืม
แล้วก็ต่อสู้ว่ารัฐอย่ามากีดกันปิดกั้น
อืม ครับ
แต่สื่อภาคประชาชน
ของไทย
กลุ่มเฝ้าระวังสื่อภาคประชาชนของไทยรัฐขาช่วยมาปกป้องดิฉันหน่อยดิฉันไม่มีปัญญาปกป้องตนเองนะตลกดีก็บอกว่าได้รับการร้องเรียนเครือข่ายเฝ้าระวังสื่อภาคประชาชนว่าภาพยนตร์เรื่องจันดาราเนี่ย
อืม อืม อืม
เอ่อ ทำจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชนนะคะแล้วก็สวท่านนี้ก็เลยตั้งคำถามต่อแนวทางการทำงานของกระทรวงวัฒนธรรมว่า
อืม อืม
ทำไมไม่มาดูแลเลยเช่นกำหนดอายุของเยาวชนที่เข้าไปชม คือ คือสวไปอยู่ไหนมาคะเขากำหนดอายุไปแล้วว่าเรทบวกสิบแปด
อืมครับ
คือคือดิฉันกลุ้มใจกับกับท่านสวมากเลยนะคะทำไมหนึ่งไม่กำหนดอายุของเยาวชนที่เข้าไปชม
อืม อืม
ทำไมไม่ตรวจบัตรประชาชนของประชาชนผู้เข้าไปชมแล้วก็ไปต่อว่ากระทรวงวัฒนธรรมค่ะว่า
ครับ
เรื่องนี้กระทรวงวัฒนธรรมไม่มีบทบาทใดๆทั้งสิ้นทำให้มีคำถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมเกรงกลัวผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้หรือเช่นไรเป็นสิ่งที่คลางแคลงใจประชาชนกระทรวงวัฒนธรรมทำไมจึงปล่อยปละละเลยให้ชมเรื่องนี้ได้อย่างเสรี
อืม
จะอ้างว่าเป็นเรื่องให้ความรู้ของเพศศึกษาก็ต้องมีบทบาทแสดงให้ประชาชนได้รับรู้
โอ้ย <laughs> โอ้ยคือจะเป็นหนังสารคดีอะไรอย่างนี้เหรอครับ
คือ คุณผู้ชมค่ะ หนังเขาบอกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงค่ะ
อืม
หม่อมน้อยไม่ได้บอกว่าทำหนังจันดารามาเพื่อเป็นภาพยนตร์ประกอบวิชาสุขศึกษาเพศศึกษาให้กับเยาวชนนะคะ
อืม อ่าแต่ในหม่อมน้อยเนี่ยเคยก็พูดไว้ในอีกข่าวหนึ่งนะฮะว่าในการจัดชมภาพยนตร์
ค่ะ
สิบแปด plus เนี่ยซึ่งในข้อที่ ห้า ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปต้องไม่มีลักษณะดังต่อไปนี้
ข้อที่หนึ่งเนื้อหาที่แสดงการมีเพศสัมพันธ์ที่เห็นอวัยวะเพศ ข้อสองเนื้อหาที่แสดงวิธีการก่ออาชญากรรมที่มีผลกระทบต่อสังคมอย่างรุนแรงและอาจชักจูงหรือส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบ สามเนื้อหาที่แสดงวิธีการใช้สารเสพติดซึ่งอาจชักจูงให้ผู้ชมเกิดพฤติกรรมเลียนแบบ นี่คือ นี่คือสามข้อ ซึ่งเป็นข้อกำหนดของ ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป
ผมก็ พออ่านข่าวนี้ก็เลยรู้สึกเออเขามีอย่างนี้ด้วยแล้วก็รู้สึกงงๆเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาดูว่าเรตติ้งหนังอะไรอย่างไรนะคะทำไมจึงมีเดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ มาต่อกันนะฮะเรื่องจันดารากับเรตติ้ง
ก็พอสวตั้งคำถามไปยังกระทรวงวัฒนธรรมแขกก็คิดว่าอืมกระทรวงวัฒนธรรมน่าจะตอบโต้สวนะคะว่ากระทรวงวัฒนธรรมมีหน้าที่ส่งเสริมวัฒนธรรม
ครับ อืม
วัฒนธรรมในที่นี้ย่อมรวมถึงสามัญนิยมวัฒนธรรมอะวัฒนธรรมสามัญนิยมอะนะคะก็คือ
อืม อืม
popular culture ทั้งหลายซึ่งหนังเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
popular culture หนังจะต้องมีความหลากหลายหนังจะต้องมีรสนิยมอันหลากหลาย
ครับ
หนังจะต้องนำเสนอภาพความคับข้องใจของความเป็นมนุษย์ความปรารถนาของมนุษย์กิเลสตัณหาของมนุษย์
อืม ครับ อืม
แล้วประชาชนหรือว่าคนดูทั้งหลายเนี่ยคุณอาจเราจะเรียนรู้วัฒนธรรมจากอะไร
อืม อืม
เราก็เรียนรู้วัฒนธรรมจากกิเลสตัณหาความปรารถนาความโลภโกรธหลง
ใช่ อืม
การเผชิญหน้ากับความอัปลักษณ์ในด้านต่างๆของมนุษย์
อืม อืม
และเนี่ยคือต้นกำเนิดของวัฒนธรรมมนุษย์เพราะฉะนั้นงานของกระทรวงวัฒนธรรมคุณก็ต้องดูว่าดูหนังเกาหลีสิคะมีทุกรสชาติใช่ไหมคะแล้วก็วัฒนธรรม
อืม ครับ อืม อืม
popular culture ของเกาหลีเนี่ยก็เผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วคนก็ชื่นชมนิยมยกย่องว่านี่ไง
อืม ครับไปทั่วโลก อืม อืม
ความร่ำรวยของวัฒนธรรมเกาหลีวัฒนธรรมญี่ปุ่นและอีกหลายๆวัฒนธรรม
อืมคุณพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนเข้ามาหาว่าคุณไม่รักประเทศไทยอีกหรอก
ไม่ก็คิดว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยถ้าจะไปให้ถูกทางก็คือต้องออกมาปกป้องหนังจันดาราในฐานะที่เป็นศิลปะ
อืม อืม ครับ
คือแขกเนี่ยจะชอบหรือไม่ชอบหนังจันดาราเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ในฐานะที่มันเป็นหนึ่งในความหลากหลายของรสนิยมทางศิลปะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
นี่เป็นหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมที่ต้องไปปกป้องหนังไม่ใช่ไปเต้นตามคุณสวแต่ปรากฏว่ากระทรวงวัฒนธรรม
อืม เป็นไงครับ
รีบรับลูกเลยค่ะ
อืม
บอกว่านะคะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็เลยจากกรณีที่สวเรียกร้องกระทรวงวัฒนธรรมก็เลยวางมาตรการเข้มงวดเรื่องการกำหนดอายุของผู้ชมเรื่องจันดารา ก็คุณจะไปกำหนดอายุอะไรอีกล่ะคะ
อืม ก็กำหนดไว้แล้วมันเรตติ้งไว้อยู่แล้วนี่ครับ
ก็เขากำหนดเรตติ้งบวกสิบแปดไปอยู่แล้วนะคะปรากฏว่าก็เลยมีอย่างนี้ค่ะไปเข้มงวดกวดขัน
อืม อืม
ให้โรงภาพยนตร์น่ะตรวจบัตร
โอ้
ของคนที่เข้าไปดูว่าอายุเกินสิบแปดจริงหรือเปล่า
โอ้
แต่ทีนี้คุณอาจมันเป็นเรื่องการไปยืนตรวจบัตรประชาชนเนี่ย
ครับ
คือเขากำหนดไว้แล้วตรวจบัตรประชาชนว่าต้องอายุยี่สิบปีขึ้นไป
อืม อืมอ้าว
อันเนี้ยที่คนเขาบ่นกันมาก ก็หนังเขากำหนดว่าสิบแปดบวก
อืม
แล้วคุณจะคุณอายุสิบเก้าคุณดูไม่ได้เพราะว่าไปพอตรวจบัตรประชาชนแล้วบอกว่าอายุยี่สิบปีขึ้นไปคุณอาจนี่ตลกไหม
อืม ครับ อืม อืมย้อนแย้งขัดแย้ง
แล้วแค่ไปยืนตรวจบัตรประชาชนนี่ก็ถือว่า
อืม
แปลกแล้วนะ
อืม
แปลว่าอะไรเนี่ยแล้วหนังมันก็ไม่ได้มีอะไรที่
อืม ใช่
ที่จะดูไม่ได้นะคะมาดูความคิดเห็นของนายกสมาคมผู้กำกับหนังไทยไหมคุณอาจ
อืม ครับ อืมนะฮะผม
คุณก๊อฟธันวารินสุขพิสิทธิ์ค่ะ
ใช่ฮะนะครับคุณก็ต้องอะบอก background หน่อยว่าหนังเรื่อง Insect in the Backyard ของคุณก๊อฟธันวรินทร์เนี่ยก็คือเป็นหนังที่ถูกเซ็นเซอร์ไปเลยนะฮะแล้วคุณก๊อฟก็มีความเห็น
เรทห้ามฉายค่ะ
เออมีความเห็นเรื่องนี้ว่าอยากทำความเข้าใจกับสังคมว่าการจัดเรทหนังนั้นมีเรทเดียวที่ต้องตรวจบัตรประชาชนคือฉอยี่สิบคือเฉพาะคนที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะนอกนั้นเป็นเรทแนะนำแปลว่าทางโรงหนังไม่มีสิทธิ์ตรวจบัตรประชาชนคนดูไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะถ้าหนังเรื่องนั้นไม่ได้เฉดเรทฉอยี่สิบถือเป็นการละเมิดสิทธิ์เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองคนใดที่กลัวว่าลูกที่รักยิ่งของตนจะไปดูหนังจันดาราโดยที่อายุไม่ถึง สิบแปด นั้นโปรดพึงระลึกว่าท่านกำลังดูถูกสติปัญญาลูกท่านว่าโง่และแยกแยะไม่เป็นอีกทั้งท่านกำลังประกาศให้โลกรู้ว่าท่านเป็นพ่อแม่ที่แย่มากที่ไม่สามารถอบรมสั่งสอนลูกท่านให้มีความคิดตามแต่วัยอันสมควรแถมท่านยังไม่รู้สึกสำนึกตัวเองกลับโทษผู้อื่นในความรับผิดของตัวท่านเองวะค่ะ ปลอถ้าเด็กเขาอยากดูหนังโป๊นั้นไซเขาคงไม่ไปดูจันดาราหรอกค่ะในเน็ตที่บ้านท่านในห้องนอนลูกท่านเขาก็ช่วยตัวเองอยู่บนหัวของท่านนั่นแหละค่ะ
แรงอ่ะฉันรับไม่ได้แรงเกินไป
<laughs>
<laughs> คุณอาจ คืออาตะกี้แขกเข้าใจผิดนะคะคือเรทของจันดาราเนี่ยสิบแปดบวกน
อืม บวก
สิบแปดบวกก็คือเนี่ยอยู่ในจัดคำว่าแนะนำเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เขาก็เลยไปตรวจบัตรประชาชนว่าอายุสิบแปดจริงหรือเปล่าแต่ตามกฎหมายเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปตรวจเพราะถือว่าเป็นแค่การแนะนำ
อืม ครับ ใช่ อืม
คุณจะมีสิทธิ์ตรวจ
อืม
บัตรประชาชนดูว่าอายุถูกต้องหรือเปล่าเฉพาะที่ได้เรทฉอ
ครับ อืม ยี่สิบ
ยี่สิบบวกเท่านั้นนะคะทีนี้ดูกันนิดนึงไหมคะว่าเรทแต่ว่าแขกเห็นด้วยคุณก๊อฟนิดนึงนะคะบอกว่าถ้าเด็กอยากดูหนังโป๊อยากดูเลิฟซีน
ใช่ อืม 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 ใช่โป๊ะ อืม
หนัง
<laughs> ครับผม
จันดาราไม่ใช่คำตอบ
โทษจันดารา ไม่ใช่คำตอบครับ
จันดาราเยินเยอะสวยงามเกินไปนะคะ
ใช่ครับไม่ใช่เลยครับ
ไปโหลดดูหนังโป๊ง่ายกว่า
เออสะใจกว่าครับ
อาทีนี้ดูว่าการตั้งเรทภาพยนตร์เขาอ้างอิงจากอะไร
อืม
เขาอ้างอิงจากการงานศึกษาของนักมานุษยวิทยานะคะว่าทำไมจึงเป็นน
ครับ อืม
สิบแปด
อืม
น สิบห้า สิบหกนะคะบอกว่าเนื่องจากเด็กอายุ
ครับ
สามถึงห้า ปีไม่สามารถแยกบทบาทจริงและบทบาทสมมุติได้
อืม อืม
เด็กอายุหกถึงสิบสอง ปี แยกบทบาทจริงและบทบาทสมมุติได้แต่ยังไม่ดี สิบสามถึงสิบแปด เป็นวัยที่กำลังหาแบบอย่าง
ครับ
สิบแปด ปีขึ้นไป
อืม
เริ่มมีความคิดแบบผู้ใหญ่แล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจึงมีเรท อันนี้ของอเมริกาก็เลยเป็น G สำหรับทุกเพศทุกวัย พี จี ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปี พี จี ลบสิบสาม ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม R เรท R นะคะ ไม่เหมาะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด เอ็น ซี สิบเจ็ด นะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีห้ามดูมีเท่านี้คุณอัดค่ะ
ครับ อืม
ก็ทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมคิดถึงความเหมาะสมของการจัดเรทหนังในเมืองไทยนะคะว่าเมื่อมีการจัดเรทตามอายุแล้วการ ยืนตรวจบัตรประชาชนของผู้เข้าชมภาพยนตร์สามารถทำได้หรือไม่อย่างไร คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ